ไปลงพื้นที่กันในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างนะครับที่นั่นก็มีโครงการดีๆสำหรับเกษตรกรครับจังหวัดกำแพงเพชรครับร่วมกับอำเภอทรายทองวัฒนามีการเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ครับ นายกองเอกชัยพฤกษ์เชียวทานรักครับปลัดจังหวัดกำแพงเพชรก็บอกนะครับว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นรูปแบบหนึ่งครับในการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่แบบครบวงจรในทุกๆด้านทั้งด้านดินน้ำพืชปศุสัตว์ประมงสหกรณ์บัญชีกฎหมายและอื่นๆครับพร้อมกับถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในคราวเดียวกันโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะนำบุคลากรอุปกรณ์เครื่องมือและองค์ความรู้ด้านการเกษตรมาให้บริการแก่เกษตรกรถึงในพื้นที่จึงขอให้เกษตรกรครับที่มาร่วมงานได้ใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองครับโดยเข้ารับบริการหรือปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในส่วนของข้าราชการที่มาปฏิบัติงานในครั้งนี้ก็ขอให้ดำเนินงานอย่างเสียสละมีจิตอาสาให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องเกษตรกรกันด้วยนะครับ
ด้านของเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านก็ได้กล่าวว่าการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราในพระราชานุเคราะห์นะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง กิจกรรมภายในงานก็จะประกอบไปด้วยการให้บริการคลินิกเกษตรครับการจัดนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน สิบห้า หน่วยงาน ก็จะมีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชรกิจกรรมประชาสัมพันธ์มาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะครับการกู้ยืมพันธสัญญาสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกำแพงเพชรกิจกรรมคลินิกกฎหมายปฏิรูปที่ดินนะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชรจะมีกิจกรรมหลักการอุดมการณ์สหกรณ์สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์กำแพงเพชรก็จะมีกิจกรรมการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนการยางแห่งประเทศไทยสาขากำแพงเพชรครับเขาก็จะมีกิจกรรมคลินิกยางพาราสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกำแพงเพชรจะมีกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัด กำแพงเพชรนะครับจะมีกิจกรรมการใช้สารชีวพันธุ์ทางการเกษตรศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรจะมีกิจกรรมการลดต้นทุนการผลิตข้าวสำนักวิจัยและพัฒนาเกษตรเขตที่สองจังหวัดพิษณุโลกนะครับจะมีกิจกรรมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินมาตรฐานการผลิตพืช จี เอ พี และก็เกษตรอินทรีย์นะครับสถานีพัฒนาที่ดินกำแพงเพชรจะมีกิจกรรมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินน้ำหมักชีวภาพและก็สารพอดอนะสำนักงานประมงจังหวัดกำแพงเพชรจะมีกิจกรรมแหนแดงเพื่อลดการใช้ปุ๋ยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติตากครับเขาก็มากับกิจกรรมการเลี้ยงหม่อนไหมโครงการชลประทานกำแพงเพชรเขาก็มีกิจกรรมการทำระบบน้ำหยดและก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกำแพงเพชรก็จะมีกิจกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มเกษตรของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยและก็การแสดงสินค้าของภาคเอกชนอีกมากมายแหละครับ
ครับ